อันเนี้ยเฟิร์นไม่แน่ใจว่าจะบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีหรือเปล่าเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีการตรวจผลของโควิด
อืม เกิดอะไรขึ้น
สิบเก้า
ครับ
ผลตรวจของเขาเนี่ยตอนแรกเนี่ยบอกว่าเขาติดโควิด สิบเก้า
อ้อ แล้ว
แต่มาตรวจอีกครั้งหนึ่งไม่ติดผลกลายเป็นลบ
เฮ้ย
คือเป็นผลของโควิด สิบเก้า เนี่ยคือผลตรวจผิด
อ้อ ได้ด้วยเหรอ?
ใช่ไหมล่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเนื้อข่าวกันค่ะ
เออ
ซึ่งตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นหญิงวัย ยี่สิบสาม ปี มีการร้องเรียนนะคะ ในเรื่องของผลตรวจโควิด สิบเก้า ผิดพลาด คือก่อนหน้านั้นเนี่ยหลังจากที่เขาได้ตรวจโควิด สิบเก้า ใช่ไหม พอผลเนี่ยมันขึ้นมาว่าติดเชื้อ
ครับ อา ผลคุณเป็นบวกนะ
ใช่ ผลเป็นบวกปุ๊บ ก็มีการเข้ารักษาตัวนะคะ ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้าในช่วงเช้านะคะ แล้วก็ทราบผลในช่วงเดียวกัน นั่นก็ อ่า ในวันเดียวกัน นั่นก็คือเวลา สามทุ่มนะคะ ว่า อ่ะ พบเชื้อโควิดนะคะ
แล้วเขาได้รับการตรวจหาเชื้อนะ แบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ด้วยนะน้องเฟิร์น
แต่อันเนี้ยจริงๆแล้วมันไม่ควรผิดพลาดนะ เพราะว่าอาร์
เออ
ที พี ซี อาร์ นี่เขาเป็นผลตรวจที่มันรองรับ แล้วก็คือเป็นการสวอปด้านในเป็นเชื้อแบบตัวที่มันต้องเจออะ
คือเป็นการตรวจที่แม่นยำที่สุดแล้วอืม
ใช่ อ่ะ ต่อมาค่ะ ทางแพทย์นะคะ หลังจากที่ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ปุ๊บวินิจฉัย อ่ะ เธอติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะ ต่อมาค่ะ ก็ได้มีคำสั่งให้ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสนามเท่านั้น แต่ทางตัวของเจ้าตัวเองเนี่ย หญิงวัย ยี่สิบสาม ปีเนี่ย เขาบอกว่าขอทำ Home Isolation ได้ไหม เพราะว่ายังแข็งแรงและเป็นปกติดี แต่เขาก็บอกไม่ได้ ต้องไปที่โรงพยาบาลสนามเท่านั้น เธอก็เล่านะคะว่าขณะที่อยู่โรงพยาบาลสนามเนี่ยตัวเองก็เป็นจิตอาสานะ มีการไปช่วยงานเจ้าหน้าที่ แล้วก็ดูแลผู้ป่วยท่านอื่นๆ แม้จะอยู่รวมกันถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่าตรงนั้นในโรงพยาบาลสนามใครๆข้างในก็คือติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งหมดนะคะ หลังจากนั้นค่ะมีการตรวจปอดเพิ่มอีกสองครั้ง และก็มีการตรวจค่าออกซิเจนต่างๆ ผลออกมาเนี่ยเป็นปกตินะไม่มีอาการที่ผิดปกติหรือว่าเข้าข่ายของโควิด สิบเก้า แต่อย่างใดในช่วงเวลานั้น ต่อมาค่ะในวันที่ สี่ กันยายนนะคะ ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสนามค่ะ ว่าทางโรงพยาบาลที่เขาไปตรวจมาเนี่ยนั่นก็คือโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้า ผลโควิดเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการจัดรถมารับไปส่งยังที่พักอีกที่หนึ่ง ซึ่งยังไม่ได้บอกอะไรเธอเลยนะว่าผลตรวจเนี่ยล่าสุดเป็นยังไงนะคะ
อืม
เธอก็ถามนะสาเหตุว่าอ้าวแล้วยังไงอะทำไมถึงต้องส่งไปอีกที่นึง เขาก็ไม่ได้บอก จนกระทั่งค่ะทราบว่าโรงพยาบาลเนี่ยแจ้งผลผิดพลาดตั้งแต่วันแรก
โอ๊ย
แต่เธออยู่ในโรงพยาบาลสนามมาแล้ว สี่ วันนะ
โอ๊ย อย่างงี้ก็ติดนะ
อันนี้คือยังไม่รู้ว่าเธอติด
คือ
ตอนที่มาอยู่ตอนนี้หรือยัง
เออ นั่นน่ะสิ เพราะว่า อะ ถึง ถ สมมุตินะ ถ้าเกิดในกรณีไม่ติดนะ
อืม
คุณมีความเสี่ยงสูงมากนะ เพราะว่ารอบข้างของคุณเนี่ย คือผู้ติดเชื้อโควิดหมดเลย
ใช่
เออ แล้วคุณมาอยู่บริเวณนี้เนี่ย ซึ่งคุณไม่ติดเชื้อโควิดเนี่ย
อืม
โอ้โฮ
หลังจากที่เขาทราบนะว่าอ้าวสรุปผลของฉันคือไม่ติดเหรอเขาก็ได้แยกออกมาแล้วก็เป็นการกักตัวต่อที่ห้องพักนะคะโดยที่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้รับการสอบถามหรือจากโรงพยาบาลเป็นการติดต่ออะไรเลยนะ
อืม
จากโรงพยาบาลที่ส่งตัวเธอมาล่าสุดค่ะตอนนี้เธอกำลังจะเข้าตรวจเพื่อหาเชื้อโควิด สิบเก้า อีกครั้งเพื่อเป็นการยืนยันผลที่แน่ชัดค่ะแต่เขาบอกว่าระยะเวลากว่าสิบห้าวันหรือว่าครึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าเธอเนี่ยสูญเสียโอกาสอย่างมากเลยนะเพราะว่าความผิดพลาดของโรงพยาบาลที่เขาได้ตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ผิดพลาดว่าอ้าวเธอติดเชื้อ
เอออันนี้ก็เข้าใจได้แหละ เอาจริง ๆ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เราตรวจออกมาแล้ว แล้วเราพบว่าเราติดเชื้อเนี่ย
อืม
นั่นหมายความว่าโอกาสในการทำงาน การหยุดงานการต้องเออ
ใช่มันก็ต้องหยุด นี่แล้วมันไม่ใช่แค่ตัวเราคนรอบข้างเขาก็ต้องกักตัวอีก
คนรอบข้างอีก ใช่ ถูก เพราะว่าอย่าลืมว่า เอ่อ ถ้าสมมุติว่าคุณได้มีการพักอาศัยอยู่กับครอบครัว
ค่ะ
อยู่กับ เอ่อ คนรัก หรืออะไรก็ตามแต่แหละ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าคนรอบข้างคุณเนี่ยเป็นผู้มีความเสี่ยงสูงนะ ในกรณีที่คุณเป็นผู้ติดเชื้อนะอ่า
ใช่ เป็นโควิดอืม
สมมุตินะ สำหรับในกรณีของคุณผู้หญิงท่านนี้
ค่ะ อืม
เออ
ก็คือนั่นแหละ
ตาย
แต่เดี๋ยวเธอเนี่ยจะมีการร้องเรียนไปยังโรงพยาบาลซึ่งณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีการติดต่อใดๆจากทางโรงพยาบาลพุทธอ่าพระพุทธเลิศหล้านะว่าอ้าว
อืม แต่ต้องบอกก่อนว่าอย่าลืมนะ น้องเฟิร์นกรณีแบบนี้เคยเกิดขึ้นนะ กับคุณแพทณปภาไงจำได้ไหม
ใช่
เออ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการตรวจหาเชื้อ
ขนาดดารานะ
แล้วก็
ค่ะ
เอ๊ะ ผลออกมาว่าติด
ติด
อ่า แล้วก็ตรวจอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะย้ำว่าติดหรือไม่ติด
ไม่ติด
สุดท้ายไปไปมาๆ
แล้วเธอไป
ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ติด แต่ว่าตรวจไปสามรอบเลยนะ
ไม่ติด เออ
เออ
คือฉันเริ่มงงแล้วนะว่าสรุปแล้วเนี่ย
ใช่อ่ะตกลงติดไม่ติดเนี่ย
ติดหรือไม่ติดแล้วก็ผลตรวจเนี่ยสรุปแล้วเครื่องตรวจ
เออ
อาร์ ที พี ซี อาร์ ผิดหรือโรงพยาบาลผิด
เออ นะ
เนี่ยมันก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่ง
อันนี้ก็ต้องฝากไว้ให้คิดนะเพราะว่าเรื่องสถานการณ์โควิดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่
นะ มันไม่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ
มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ เออ ติดไม่ติดมาเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันสิ่งที่ตามมาคือคนรอบข้างแล้ว
ค่ะ
จะต้องจัดการกันยังไงต่อไปเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเลย
ถูก
WeRNews ข่าวในมือคุณ